มาแล้วว้าวเลียคาซะด้วย สวัสดีค่ะ หนูชื่อแพนเค้กค่ะ วันนี้แพนเค้กจะมาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ สำหรับพี่ๆที่ยังไม่รู้จักหนูหนูชื่อแพนเค้กเองค่ะ หนูจะนอนแต่บนที่นอนนะคะ หนูนอนข้างล่างไม่เป็นค่ะ หนูนอนเป็นแต่บนที่นอนนะคะ ไหน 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 เขาจะนอนตรงไหนดีเนี่ย ฉันจะนอนตรงไหนดี มีพื้นที่ว่างให้ฉันนอนบ้างไหม โห ตรงนี้ นั่งดูก่อนสิ เออ พอได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม ฉันจะนอนตรงนี้ได้ไหม แหม เออ ทำไมมันนุ่มจังเลย ทำไมตรงนี้มันนุ่มจังเลย อย่านะ อย่ามายุ่งกับฉัน ขอนอนดีกว่า นอนแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เธอมาถ่ายอะไรฉันเนี่ย ฉันจะนอน เอ้ย อย่ามาถ่ายฉันนะ ฉันจะนอน มาแล้ว ปิดตาแล้วจ้า ตอนนี้ กำลังนอนฝันอยู่นะจ๊ะ มา ออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามา ไปสิ ฉันบอกให้ไป ยังไม่หยุดอีก ไปได้แล้ว ฉันจะนอน เข้าใจไหม ฉันจะนอน ออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันจะนอน อย่ามาจับฉันนะ อย่ามาจับฉัน อย่ามาจับฉัน ฉันบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะนอนไง เจ้ามนุษย์ออกไปเลยนะ ฉันจะนอนตรงนี้เป็นที่นอน ออกไป อย่ามายุ่ง เฮ้ย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ฉันจะนอน ฉันบอกให้ออกไปไง ฉันออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน อี ออกไป ฉันจะนอนแล้ว เหนื่อยใจจริงๆเลย ฉันจะนอนนะ เฮ้ย อ๋อ ไม่ไหวแล้ว ตาฉันจะหลับอยู่แล้ว ตาโตเชียว ตาโต ฉันตาโตแล้วฉันกลัวเธอ กลัวเธอออกไป ฉันจะนอน อ๋อ เฮ้ยไปนอนก่อนดีกว่า